พระโอวาท สงจี้กงวิปลาส ประทานไว้เนื่องในโอกาสประชุมธรรม2 วัน จังหวัดลพบุรี วันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 สาธุชนกราบขอประทานพระโอวาทชี้แนะ ศึกษาสู่ความสูงส่งต้องอ่อนน้อม เป็นผู้ยอมไม่ใช่ผู้พ่ายแพ้ แต่ยอมเพื่อสลักสลาตนแน่วแน่ สู่สูงส่งจริงแท้ต้องหลอมตน เราคือสงจี้กงวิปลาส รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่พุทธสถาน แฝงกายเคียมคัน องค์ชคัตตรยาพดง ถามศิษย์รักทุกคนสุขสบายดีไหม น้อมจิตสงบตั้งใจฟัง ศิษย์รักเอ๋ย ทุกๆคนเกิดมา ล้วนแล้วแต่มีศักยภาพภายในตน มีความสูงส่งภายในตน แต่บางคนได้หลับหลง ดูเบาตัวเอง จึงไม่อาจสำแดงศักยภาพความสูงส่งภายในตนออกมาได้ ในวันนี้รู้ชีวิต จงสำแดงถึงความสูงส่งแห่งศักยภาพของความเป็นคนออกมานะ ศิษย์รักเอ๋ย การที่จะเข้าถึงความสูงส่งแห่งวิถีธรรมได้แท้จริงนั้น จะต้องอาศัยการศึกษาเป็นพื้นฐาน ศึกษาจนเข้าใจกระจ่างแจ้งชัด ลงมือลงแรงบำเพ็ญปฏิบัติอย่างจริงๆจังๆ จึงจะสามารถแปลเปลี่ยนตน จากสามัญชนสู่เมธีชน กัลยาณชนจนเข้าถึงอริยชน ศิษย์รักเอ๋ย ชีวิตนี้จะสูงส่งด้วยเกียรติยศ ศักดิ์ศรี และมากมายเงินทองบนโลกนี้ มิอาจเทียบได้กับความคุณธรรมอย่างจริงแท้ในชีวิตหนา ศิษย์ศึกษาสู่ความสูงส่ง จึงจะต้องรู้อ่อนน้อม ยอมตนที่จะรับการฝึกฝน ขับเคี่ยว ยอมที่จะรับการสลักสลา แม้ว่าจะทุกข์ยากสักเพียงใด ใจก็ยินยอม จิตใจที่ยินยอมจึงเปี่ยมสุข บำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรม จึงสูงส่งได้ในโลกแดน ศิษย์รักเอ๋ย หากชีวิตมุ่งก่อเกิดกุศลทั้ง3อย่าง คือดำริกุศล วาจากุศล การกระทำกุศล หากรักษากุศลทั้ง3อย่างได้ตลอดเวลา ภายใน3ปีข้างหน้า ฟ้าเบื้องบนย่อมประทานโชคลาภวาสนามาให้อย่างแน่นอน ฉะนั้นในวันนี้ศิษย์มุ่งตนสู่หนทางอริยา ต้องรู้ย้อนมองส่องตน แก้ไขจิตใจที่อกุศล ให้แปลเปลี่ยนเป็นจิตที่เป็นกุศล แปลเปลี่ยนวาจาการกระทำจากอกุศล ให้เป็นกุศลได้อย่างแท้จริง เช่นนี้แล้ว ชีวิตย่อมสว่างไสว ในเส้นทางที่เที่ยงตรง งดงามสู่ความสูงส่งดุจดังอริยาเช่นเดียวกัน เข้าใจไหม ทุกเวลาผ่านผ่านการมิย้อน ชีวิตคนดังละครบนโลกนี้ เกิดกายาบนโลกาหลงแสงสี พุทธวิถีเดิมตนหลงลืมเลือน จิตติดยึดโลภโกรธหลงมิวางปลง ชีวิตดำรงยิ่งเดินกลับยิ่งสั้น จิตวุ่นวายยิ่งไขว่คว้ายิ่งห่างพลัน เพราะชีวิตจริงแท้นั้นคือว่างจริง มาศึกษาธรรมวิถีอันสูงสุด จงรู้หยุดแล้วมองตนค้นความหมาย ศักยภาพยิ่งใหญ่แฝงในกาย จึงแฝงไว้ในปลอมค้นให้เจอ มาศึกษาธรรมวิถีอันสูงสุด จงเร่งรุดเพียงบำเพ็ญจริงจังหนา เปิดจิตใจละสงสัยทิ้งกังขา วิจิกิจฉาเอาสัมมาล้างออกไป มาศึกษาธรรมวิถีอันยิ่งใหญ่ ขอจิตใจจริงแท้เจ้าเชื่อมั่น เดินทางตรงมัชฌิมาอย่าไว้วัน รู้เท่าทันอารมณ์บ่มจิตญาณ มาศึกษาธรรมวิถีฟื้นฟูจิต อยู่เหนือกรรมลิขิตในวันนี้ มีเข็มทิศนำทางใจให้ชีวี เร่งสร้างบุญกุศลใช้หนี้กรรม ศิษย์รักเอ๋ยทุกเวลากวดขันตน ฟ้าเบื้องบนมิดูเบาเอาใจใส่ ขอเพียงแต่ศิษย์มีจิตที่จริงใจ ศรัทธาในธรรมะแท้พระองค์การ ทุกเวลาขอศิษย์รักสลักสลา อย่าได้หลงมัวเมาในโลกนี้ ภายตรีธรรมนำชีพตนอุทิศพลี มุ่งหน้าสู่แสงสุรีมิรีรอ จงตั้งใจใฝ่คุณงามจัญญาพร้อม จิตอ่อนน้อมย่อมก่อเกิดเป็นกุศล ในวันนี้หวังศิษย์รักประจักษ์ตน จิตวิมลตื่นรู้คุณธรรมคู่เคียง ฝากศิษย์รักจงน้อมนำธรรมสู่จิต ก้าวอุทิศจริงใจไม่ถอยห่าง ประกาศตนประกาศธรรมนำทางสายกลาง ฉุดผู้คนพ้นเลือนลางคืนอย่างบ้านเดิม